Google เป็นหนึ่งใน 5 บริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับ โดยปัจจุบัน Google มีมูลค่า 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หลายคนรู้อยู่แล้วครับว่าผู้ก่อตั้งของ Google คือ Larry Page และ sergey brin สองคู่หูที่มีไอเดียอยากจะทำ Search Engine นะครับในรั้วมหาลัย แล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาเป็นบริษัท นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Google แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ Google ที่สามารถเติบโตแล้วก็ขยายมาได้จนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าคุณไปอ่านในบทสัมภาษณ์ของ 2 คนนี้ คนที่ทำให้ธุรกิจ Google เติบโตจากสตาร์ทอัพเล็กๆ กลายเป็นบริษัทใหญ่ กลายเป็นบริษัทระดับโลกได้ เขาจะบอกว่าเป็นผลงานของ Eric Schmidt คนที่ 2 คนนี้ยอมก้าวลงจากตำแหน่งและแต่งตั้งให้ Eric Schmidt กลายมาเป็น CEO ของ Google และนั่นคือจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของ Google แล้ว Eric Schmidt คือใคร สิ่งที่เขาเข้ามาทำให้กับ Google มีอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมเอาความรู้มาสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย บางครั้งนักศึกษาเอาไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับ ซึ่งเราเสียดายนะครับ ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังด้วย ฉะนั้นก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับ ย้อนกลับไปในวันที่ Google ก่อตั้งประมาณปี 1998 เนี่ยครับ Larry Page และ sergey brin นะครับทั้งสองคนเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะครับ PhD ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับซึ่งหนึ่งในงานวิจัยปริญญาเอกของเขาเนี่ยก็คือการพยายามที่จะศึกษาครับในเรื่องของการค้นหาคำต่างๆ ซึ่งปรากฏว่าในวันที่เขาทำแล้วมันสำเร็จเนี่ยพวกเขารู้ตัวว่าเฮ้ยเขากำลังสะดุดกับขุมทรัพย์มหาศาลเข้าให้แล้วครับนั่นคือที่มานะครับที่พวกเขาเริ่มที่จะมาก่อตั้ง Google ในโรงรถที่พวกเขาเช่าบ้านอยู่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Google นะครับแล้วก็ประวัติเต็มๆของ Google เนี่ยหลายคนอาจจะเคยฟังมาแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาชวนคุยในวันนี้ประเด็นหลักเนื้อหาเราของวันนี้ก็คือ Google ก็เหมือนบริษัททั่วไปครับเหมือนบริษัทของเราเหมือนธุรกิจของเราที่ก่อร่างสร้างตัวมาเนี่ยแหละครับทุกธุรกิจก็เริ่มจากธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าเป็นสตาร์ทอัพเป็น SME มาก่อนแต่จุดที่ทำให้ Google เปลี่ยนจากธุรกิจเล็กๆกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตแล้วก็กลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นได้จุดเปลี่ยนสำคัญตรงนี้ครับถ้าไปสัมภาษณ์2คนนี้นะครับไปดูจากบทสัมภาษณ์ประวัติเก่าๆเขาก็จะชี้นิ้วมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Eric Schmidt ต้องย้อนกลับไปในสมัยนั้นครับที่ Google เพิ่งเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆนะครับแล้วก็กำลังทำ Product ของตัวเองก็คือ Google Search Engine เนี่ยหรือว่า google.com ที่เรารู้จักกันตอนนั้น Eric Schmidt นะครับเป็นผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพนะครับทำงานอยู่เป็น CEO ของบริษัท Novell ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดังแห่งหนึ่งในสหรัฐครับตัว Eric Schmidt เองเนี่ยไม่เคยมีความคิดที่จะมารับตำแหน่งในบริษัทเล็กๆหรือว่าบริษัทสตาร์ทอัพเลยนะครับในขณะเดียวกันผู้ก่อตั้งของ Google 2 คนเนี่ยก็ไม่เคยมีความคิดที่จะไปเอา CEO แก่ๆแบบนี้มาบริหารเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีเพื่อนของพวกเขาอยู่คนหนึ่งครับที่เป็น mutual friend นะครับเป็นคนที่รู้จักทั้งสองฝ่ายแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพวกนายควรจะคุยกันจริงๆอยากจะนัดให้ทั้ง3คนได้เจอกันนะครับจนกระทั่งวันดีคืนดีนะครับทั้ง3คนก็เลยได้มาเจอกันในที่สุดต้องเท้าความอย่างนี้นะครับว่าณเวลานั้นเอง larry page และ sergey brin เนี่ยไม่ได้มีความคิดว่า ความรู้ในการบริหารหรือว่าปัจจัยในการบริหารเนี่ยมันสำคัญ ด้วยความที่พวกเขาเป็นสตาร์ทอัพพวกเขาคิดผลิตภัณฑ์คิด product ขึ้นมาแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ให้ดีเนี่ยพวกเขาทำด้วยตัวเองได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ larry page และ sergey brin เนี่ยรู้สึกว่าการบริหารแนวทางการทำงานของเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้วพวกเขาควบคุมทุกอย่างเองได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครมาเป็นผู้บริหารหรือว่ามาวางระบบอะไรใหม่ให้กับบริษัทเลยฉันโตของฉันเองได้อ่ะมันคือ keyword คำนี้ครับดังนั้นในวันที่พวกเขามาเจอกันครั้งแรกทั้ง 3 คนเนี่ยมันจึงเปิดหัวข้อเปิดประเด็นการคุยกันด้วยการทะเลาะเบาะแว้งนะครับด้วยการใส่อารมณ์ซึ่งกันและกัน larry page และ sergey brin ผู้ก่อตั้ง Google ก็เปิดก่อนเลยนะครับว่าเอ้ยเนี่ย Eric Schmidt คนอย่างพวกคุณเนี่ยที่มีความรู้อยู่เต็มหัวในเรื่องของการบริหาร คุณมองทุกอย่างคุณก็สามารถตีออกมาเป็นระบบบริหารจัดการได้ มองไปตรงนู้นก็เป็นฝ่าย มองไปตรงนู้นก็เป็นแผนก มองไปตรงนี้ก็เป็นระบบ มันไม่ได้เหมาะกับการเติบโตเลยสมัยนี้มันต้องคิดผลิตภัณฑ์ที่ดี เรามีสินค้าดีๆเอามาขายแล้วลูกค้าก็จะรักเราเอง Eric Schmidt ก็สวนกลับมานะครับว่าจริงๆแล้วที่พวกคุณคิดเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะ ธุรกิจที่ดีมันก็ต้องเริ่มต้นจากความ aggressive ความกล้าความบ้าอย่างนี้แหละ ความกล้าที่จะคิดสิ่งใหม่ๆ ความบ้าที่จะลองทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เคยทำนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วของธุรกิจ แต่ว่า Eric Schmidt ก็แชร์มุมมองในการเป็นผู้บริหารมืออาชีพของเขาที่เป็น CEO มาหลายบริษัทนะครับว่าแล้วคุณสังเกตไหมว่าหลายๆ บริษัทเนี่ยทุกบริษัทที่มีสินค้าที่ดีหรือเปล่ากลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ หรือทุกบริษัทที่มีสินค้าที่ดีกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตไปได้ในระดับโลก เรากลับไม่เห็นภาพนั้นครับ เรากลับเห็นว่าโอ้10บริษัทนี้มีของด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 ี แต่สุดท้ายผ่านไป 1 ปี 2 ปี 3 ปี หลังจากที่เห็นว่าพวกเขาขายดี พวกเขากลับล้มหายตายจากไปในที่สุด มีแค่ไม่กี่บริษัทเท่านั้นเองที่รอดชีวิตมาได้ แต่ว่ารอดชีวิตเขาก็นิยามเป็นเหมือนกับซอมบี้ครับ ซอมบี้คืออะไรฮะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ก็คือเป็นธุรกิจที่ไม่ตายนะ แต่ว่ามันก็อยู่ทรงๆอยู่แค่นี้ครับ Eric Schmidt ก็ถามว่าแล้วอย่างนั้นนะทำธุรกิจมาทำไม เราไม่ได้ทำธุรกิจมาเพื่อพอคืนทุน พอมีกำไร แต่เราทำธุรกิจมาเพื่อที่ต้องการที่จะเติบโต ซึ่งคำว่าเติบโตนั่นแหละคือสิ่งที่พวกคุณต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของการมีสินค้าที่ดีมาขาย คุณอาจจะมีสินค้าที่ดีก็จริง การที่มีสินค้าทำให้คุณเริ่มทำธุรกิจได้ แต่องค์ความรู้ที่ดีในการบริหารทำให้คุณขยายธุรกิจได้ ทั้งสองฝั่งใช้เวลาเถียงกันทั้งวันนะครับ จน larry page กับ sergey brin ผู้ก่อตั้ง Google เนี่ยเริ่มที่จะเปิดใจเชื่อ Eric Schmidt ตอนที่ Eric Schmidt เนี่ยเขากล่าวว่าคุณลองนึกดูง่ายๆก็ได้ว่าตอนนี้คุณมีไฟคุณมีแรงในการทำธุรกิจ คุณคิดผลิตภัณฑ์ดีๆ คิดไอเดียดีๆขึ้นมาได้ คุณมีทีมงานที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าวันหนึ่งที่คุณโตไปมากกว่านี้ เอาแค่เรื่อง operation ที่มันเกิดขึ้น คุณคุมเองได้หรือเปล่าล่ะ แน่นอนคุณอาจจะคุมเองได้ในช่วงแรกๆนี้ แต่ถ้าธุรกิจมันขยายขึ้น ถ้าคุณมัวแต่เอาเวลามาคุม operation แล้วใครล่ะครับที่จะไปคิดผลิตภัณฑ์ดีๆ คิดไอเดียดีๆ ที่จะทำให้บริษัทมันเติบโตไปข้างหน้า ก็แน่นอนว่าถ้าคุณมัวแต่เอาเวลามาคุมภายในบริษัท คุณก็จะไม่มีเวลาไปคิดสิ่งที่มันจะทำให้ธุรกิจเติบโต แล้วทำยังไงคุณถึงจะเลิกใช้เวลาในการมาคุมในการมาดูแล แล้วก็จัดการทุกอย่างในบริษัทได้คำตอบก็คือ คุณก็ต้องสร้างระบบวางโครงสร้างของธุรกิจขึ้นมา พูดง่ายๆ ก็คือ ถ้าคุณบอกว่าคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่ต้องการระบบเนี่ยแปลว่าจริง ๆ แล้วคุณนั่นแหละคือระบบด้วยตัวเอง คุณเอาตัวเองมาเป็นระบบอยู่ คุณจึงไม่สามารถถอยออกมาจากตรงนั้นได้ ซึ่งจำได้ไหมครับ ตอนแรกเราบอกว่า Eric Schmidt ก็ไม่ได้มีความคิดที่จะมารับหน้าที่เป็น CEO ของบริษัทเล็ก ๆ เลย แต่ว่าด้วยความที่พวกเขาถกเถียงกันทั้งวันเนี่ยนะครับแต่เป็นการถกเถียงกันอย่างใช้ปัญญา ตอนนี้Eric Schmidt เริ่มเปิดใจนะครับเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่เขาเติบโตขึ้นมาเป็น CEO มืออาชีพเนี่ยก็ยังไม่เคยเถียงกับใครแล้วรู้สึกสนุกกับการเถียง 2 คนนี้มาก่อนเลย คือ 2 คนนี้มันไฟแรงมันเอาจริงเอาจังแล้วมันก็เป็นคนเก่งมากๆด้วย นั่นจึงเป็นที่มานะครับที่ทั้ง 3 คนเริ่มที่จะคุยกันต่อ แล้วก็บรรลุข้อตกลงในการให้Eric Schmidt มาเป็น CEO ของ Google ในเดือนมกราคมปี 2001 ครับซึ่งในวันที่Eric Schmidt เข้ามารับตำแหน่งนะครับเขาบอกว่าภารกิจของเขาเนี่ยการทำให้ทุกมุมของ Google นะครับสามารถที่จะเดินธุรกิจไปได้ด้วยตัวเอง ต่อให้ไม่ได้มี 2 คนนี้จะมายืนคุมอยู่ก็ตาม ดังนั้น Eric Schmidt เริ่มต้นจากการวิเคราะห์โครงสร้างของธุรกิจนะครับจัดระบบออกมา แล้วก็วาง framework เอาระบบเรื่องการบริหารเข้าไปใส่ จนทำให้ Google เนี่ยสามารถที่จะ run ด้วยตัวเองได้ในทุกๆ ภาคส่วน ซึ่งตรงนั้นเองครับคือจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของ Google ก็คือ Larry Page และ sergey brin ได้ถอยออกมาครับจากตำแหน่งที่ต้องไป manage งานที่ต้องไปคอยคุมงานทุกๆ อย่าง แล้ว 2 คนนี้จึงกลับมารับหน้าที่ที่เรียกว่าวิสัยทัศน์หรือว่า Visionary พวกเขาเรียกตัวเองว่า Chief Visionary Officer ครับ คือในวันที่บริษัทมัน run ได้ด้วยตัวเองแล้ว พวกเขาสองคนคือนักคิดนักวางวิสัยทัศน์ครับ พวกเขาจะนั่งคิดกลยุทธ์แล้วก็วางวิสัยทัศน์ว่าอยากให้ Google เป็นยังไง อยากให้ Google พัฒนาไปในทิศทางไหน ซึ่งที่พวกเขามีเวลามาทำเหล่านี้ได้ เพราะ Eric Schmidt มาจัดการในเรื่องของการทำระบบให้พวกเขาแล้วนั่นเอง และ Google ก็เติบโตเรื่อยมานะครับ จนปี 2004 ครับ หรือว่าแค่ 3 ปีหลังจากที่Eric Schmidt เข้ามาวางระบบ แล้วก็ทำให้ผู้ก่อตั้งของเขาสามารถที่จะวางมือ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นผู้ให้วิสัยทัศน์แค่ 3 ปีเท่านั้นครับ Google สามารถที่จะเติบโตจนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ IPO ในตลาดได้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นตำนานความยิ่งใหญ่ของ Google ที่เติบโตมาจนทุกวันนี้ กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด 5 อันดับแรกของโลก ปัจจุบันอยู่ที่ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 ล้านล้านบาทนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับ อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการวางระบบ แล้วก็วางกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจเนี่ยผมกำลังจะมีหลักสูตร Executive MBA การวางระบบให้ธุรกิจสำหรับผู้บริหารครับ หลักสูตรนี้ผมสรุปย่อยแล้วก็รัดกุมเนื้อหาเน้นๆ ที่อยู่ใน Executive MBA โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ผู้บริหารต้องรู้เกี่ยวกับการวางระบบของธุรกิจที่เราจะมาเรียนรู้กันตั้งแต่เรื่องของการที่ผู้บริหารมีเป้าหมายครับ เป้าหมายคือความฝันของธุรกิจเนี่ยแปลงออกมาเป็น vision แล้วก็ mission เปลี่ยนให้มาเป็นกลยุทธ์ พอมีกลยุทธ์แล้วเราก็จะเอามาแตกออกมาเป็นแผนงาน ซึ่งก็จะมีทั้งแผนงานขององค์กร แผนงานของแต่ละแผนก แผนงานของแต่ละทีม แล้วก็แผนงานของรายบุคคล พอมีโครงสร้างทั้งหมดนี้เราจึงจะสามารถสร้างระบบที่เข้ามาควบคุม แล้วก็บริหารธุรกิจได้ และหลักสูตรนี้ไม่ได้มีผมสอนแค่คนเดียวนะครับ แต่ว่ามีอาจารย์ที่มาสอนถึง 5 คนด้วยกัน มีทั้งอาจารย์ที่เป็นผู้บริหารจากบริษัทมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับที่เป็นผู้บริหารในเรื่องของ HR หรือว่า Human Resource ตั้งแต่บริษัทเนี่ยยังเป็นแค่ธุรกิจห้องแถวเล็ก ๆ มีพนักงานไม่กี่คนจนเติบโตมาจนเป็นบริษัทที่มีพนักงานเป็นหมื่นๆคน เขาต้องวางระบบยังไง เขาต้องบริหารจัดการยังไง หรือว่าอาจารย์ที่เป็นอดีตผู้สอบใน Big 4 นะครับ คนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวางระบบ internal control หรือว่าระบบควบคุมภายใน มีประสบการณ์พาบริษัทเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วกว่า 10 บริษัทเลยนะครับ แล้วในหลักสูตรนี้ผมก็ยังได้ย่อยเนื้อหาที่มาจากหลักสูตรกลยุทธ์หรือว่า strategy execution ใน Harvard Business School เอามาเสริมในหลักสูตรนี้เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าผู้บริหารทุกคนที่มาเรียนในหลักสูตรนี้ได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการวางระบบธุรกิจ แล้วก็เอาไปต่อยอดในการวางกลยุทธ์ได้จริงๆ ธุรกิจที่เหมาะกับการเรียนในหลักสูตรนี้มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันครับ กลุ่มแรกก็คือธุรกิจที่บอกว่าทำมาสักพักหนึ่งแล้ว ผู้บริหารหรือว่าเจ้าของเนี่ยบอกว่าเหมือนกับย่ำอยู่กับที่โตไปมากกว่านี้ไม่ได้สักที ในตอนแรกเริ่มเหมือนจะดีนะทำธุรกิจเติบโตมาได้ แต่ทุกวันนี้เหมือนย่ำอยู่กับที่โตไปมากกว่านี้ไม่ได้ เหตุผลหลักๆ เป็นเพราะว่าระบบหลังบ้านยังเละอยู่ หรือว่าหลังบ้านยังพังอยู่ไม่ได้มีระบบที่ดีนั่นเอง หรือว่ากลุ่มที่2ครับนั่นก็คือนักธุรกิจหรือว่าผู้บริหารที่ไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากธุรกิจได้สักที ทุกวันนี้ยังต้องเฝ้าอยู่ ทุกวันนี้ยังต้องห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกไปมองข้างหน้าอนาคตให้กับธุรกิจ ยังต้องมา manage บริหารภายในอยู่ตลอดเวลา เหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะว่ายังวางระบบธุรกิจได้ไม่ดีนั่นเอง แล้วก็กลุ่มที่3ครับคือธุรกิจที่ต้องการที่จะมีระบบควบคุมภายในที่ดี เพื่อรองรับการเติบโตนะครับเพื่อที่จะเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์ในอนาคต หรือว่าธุรกิจที่กำลังเริ่มต้น เราต้องการวางระบบให้ดีไปเลย นี่คือธุรกิจ 3 กลุ่มนะครับที่หลักสูตรนี้เกิดมาเพื่อคุณเลย นอกจากนั้นนะครับในหลักสูตรนี้ยังมีงาน Networking Party ครับที่ให้ผู้เรียนทุกคนได้มาทำความรู้จักแลกเปลี่ยนหา Connection หรือว่าเป็นพันธมิตร partner ร่วมธุรกิจกันในวันที่ 3 ของการเรียนอีกด้วยครับและพิเศษสุดๆเลยนะครับทันทีที่คุณเรียนจบหลักสูตรนี้ คุณจะได้รับสิทธิ์ไปฟรี consult 1ครั้งจากทีมงานที่ปรึกษาในการวางระบบให้ธุรกิจ ซึ่งเป็นทีมที่ปรึกษามืออาชีพที่วางระบบให้ธุรกิจมาแล้วมากมาย ซึ่งหลักสูตรนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับในรุ่นที่ผ่านๆมา ผมได้เอาทั้งความรู้และก็ประสบการณ์ที่ไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ไปทำ corporate training ให้กับผู้บริหารให้บริษัทชั้นนำเช่น Mitsubishi Motor AstraZeneca ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย วัตสันโคบูต้าทั้งหมดนี้ก็เคยเป็นลูกค้าของเราทั้งนั้นนะครับซึ่งในวันนี้เราได้ตกผลึกแล้วก็ย่อยออกมาเป็นเนื้อหาของหลักสูตรที่อัปเดตที่สุดดีที่สุดที่คุณจะได้เรียนในครั้งนี้ และเหนือสิ่งอื่นใดครับค่าใช้จ่ายที่ลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรนี้ คุณยังจะได้เอาไปลดภาษีได้ถึง 200%ด้วยเพราะว่าหลักสูตรนี้ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับพูดง่ายๆว่าคุณมาเรียนได้ความรู้ในการบริหารกลับไป เอาไปปรับพัฒนาองค์กร ได้ฟรี consult กับที่ปรึกษาในการวางระบบให้ธุรกิจระดับประเทศ แล้วก็ยังได้แถมเงินเป็นกำไรจากการที่เอาไปลดภาษีได้อีก 200%อีกด้วย ใครที่สนใจนะครับก็สมัครเข้ามาที่ลิงก์นี้ หรือว่าสอบถามรายละเอียดนะครับลิงก์นี้หรือว่า QR code นี้ก็ได้ ผมเชื่อว่าหลักสูตรนี้จะทำให้คุณยกระดับธุรกิจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงธุรกิจจาก stage ที่เป็น stage เริ่มต้นไปเป็น stage ที่ธุรกิจมีโครงสร้างรากฐานที่แข็งแรงเพื่อที่จะเติบโตในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับแล้วเจอกันในหลักสูตรครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ